ชนเผ่าเมารีคือชนเผ่าพื้นเมืองในนิวซีแลนด์ ที่ขึ้นชื่อเรื่องรอยสักอันเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะโมโก รอยสักบนใบหน้าของผู้ชาย ซึ่งจะแสดงถึงตัวตนของผู้นั้น ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่า อาชีพ เชื้อสาย ไปจนถึงสถานะทางสังคม ความสามารถ และความมั่งคั่ง โดยเมื่อชายเมารีที่มีโมโกเสียชีวิต ศีรษะพวกเขาจะถูกตัดไปทำเป็นโมโกโมไก โมโกโมไก คือศีรษะของชายเมารี ผู้มีรอยสักโมโกบนใบหน้าที่มีการเก็บรักษาเอาไว้เป็นอนุสรณ์ โดยเมื่อชายผู้นั้นเสียชีวิตลง ศีรษะจะถูกตัดออกจากร่าง ดวงตาและสมองจะถูกควักออกไป จากนั้นจะนำไปทำความสะอาด พันด้วยผ้าเส้นใยพืชและยางไม้ นำไปต้มหรือนึ่ง แล้วลมควัน และตากแดดจนแห้งสนิท จากนั้นชโลมด้วยน้ำมันฉลาม และเก็บไว้ในกล่อง เป็นวัตถุเคารพ เชื่อว่าเป็นที่สถิตของวิญญาณ ครอบครัวของผู้วายชนจะเป็นผู้เก็บรักษาไว้ และจะนำออกมาขึ้นหิ้ง เฉพาะมีการทำพิธีเท่านั้น แต่สำหรับการสงคราม หัวหน้าชนเผ่าที่พ่ายแพ้จะถูกตัดหัวไปทำโมโกโมไก แล้ววางประจานเพื่อประณามหยามเกียรติ นอกจากนี้โมโกโมไกยังมีส่วนสำคัญในสังคม โดยเฉพาะการเจรจาทางการทูตระหว่างชนเผ่า จะมีการแลกเปลี่ยนโมโกโมไกเพื่อเป็นสัญญาสงบศึกด้วยเช่นกัน ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ได้เกิดสงคราม สามสิบ ปี ระหว่างชนเผ่าเมารีย่อยหลายเผ่า ที่รู้จักการใช้ปืนเป็นสงคราม เพื่อแย่งชิงอาณาเขตและอำนาจ ส่งผลให้มีผู้ถูกจับไปเป็นเชลยหลายหมื่นราย มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นิวซีแลนด์ตกอยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษ และรอยสักโมโกเริ่มหายไปจากชนเผ่าเมารี นับตั้งแต่ช่วงสงคราม จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โมโกโมไกกลายเป็นรางวัลสงคราม และของล้ำค่าถูกซื้อขายกลายเป็นของสะสมไปทั่วโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายพลโฮลาติโอ กอร์ดอน ร็อบลี ผู้มีส่วนสำคัญในสงครามนิวซีแลนด์ และหลงไหลในรอยสักของชนเผ่าเมืองโมโกโมไก เขามีศีรษะเหล่านี้ไว้ในครอบครองมากกว่า สี่สิบ หัว และนำกลับไปจัดแสดงที่อังกฤษก่อนจะเสนอขายให้กับรัฐบาลนิวซีแลนด์ แต่ถูกปฏิเสธ เขาจึงขายให้พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติอเมริกา โมโกโมไกในคอลเลกชันของนายพลล็อบลีย์ได้กลับมายังนิวซีแลนด์ทั้งหมดในปี สองพันสิบสี่ และได้มีการจัดแคมเปญเรียกร้องการกู้คืนโมโกโมไกจากชาวต่างชาติกลับคืนสู่แผ่นดินแม่ และยังคงดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน